สวัสดีครับพวกเรา REBEL วันนี้นะครับผมเราจะมี
สวัสดีครับ เลเบล
mission นะครับก็คือเห็นรูปปุ๊บแล้วก็เดากันนะครับว่าเป็นรูปอะไรนะครับผม
ชื่อ mission ว่า
เห็นปุ๊บทายปั๊บรูปอะไรนะครับผม
จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
เย้
เราก็รู้กติกากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อหนึ่งกันเลยครับ
ไปกันเลย
อย่า ตัวอักษร มีตัว V เขียนว่าแถวนี้ใครเก่ง
V
หนีเร็วนักเลงมาแล้ว ไอ้ครับ
ไอค่ะ
วิ่งมีคำว่าวิ่งนะครับ
ไม่มีค่ะ
กลัว
ไม่มีค่ะ
หนี
ไม่มีค่ะ บอกให้ก่อนว่าคำนี้มีสองพยางค์รูปนี้มีสองพยางค์นะคะ เห็นตัวอะไรพูดออกมาค่ะ
วี
มีค่ะ V เป็นพยางค์แรกค่ะ เร็วค่ะ จะหมดเวลาแล้วค่ะ
วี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 
สังเกตท่าทางของ V ค่ะ
วีโกรธ
ไม่ใช่ค่ะ
วี
สังเกตว่า V พูดว่าอะไรค่ะ
เก่ง
แถวนี้ใครเก่ง แล้วดูหน้า V ค่ะ
วีวีห้าว
หมดเวลาค่ะ
วีซ่า
โอ้ยเร็วมาก
โอ้ไอ้เปรต
ข้อแรกก็อาร์ตเป็นคนได้คะแนนไปนะครับ เขาบอกว่าไม่ได้เบาสมองเท่าไหร่ ครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูข้อ2ต่อกันเลยครับ
ครับ
เย้
คุณตำรวจครับอีคนนี้แหละมันตำหนูซะแหลกเละไปทั้งตัวเลย
ฮะ อื
ไอ้นี่ตีหัวหนูมะเขือเทศบอก
ม มินครับ
ไอ้
ไปค่ะ
มีผักไหมครับ
ผักชนิดไหนคะ
พริก
พริกเป็นพยางค์แรกค่ะ
อ๋อ
ขี้มีคำว่าขี้ไหมครับ
เป็นพยางค์ที่ไม่มีค่ะ เห็นอะไรอีกคะ พูดมาค่ะ เห็นอะไรพูดออกมาค่ะ
มีคำว่าป่นไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มีคำว่า ฟ้องไหมครับ
ไม่มีค่ะ สังเกตลักษณะอาการเขาทำอะไรอยู่คะ
มีคำว่าโกรธไหมครับผม
ไม่มีค่ะ
คำว่าชี้ไหมครับ
มีค่ะ เป็นพยางค์ที่สองค่ะ
พริกชี้ฟ้าครับผม
เอ้ย ไม่หมดเวลาสักที
ผมเห็นพริกมันกำลังแบบชี้คนอยู่พอได้คำว่าพริกแล้วพอได้คำว่าชี้แล้วก็ได้เลยครับฟ้า
ชัดเลยสีฟ้า
ตั้งแต่พลิกพยางค์แรกแล้วรอให้มันหมดเวลายังไม่หมดสักที ก็เราได้ผู้แพ้แล้ว
ใช่ครับผมเราก็
ไอก็ได้เตรียมบทลงโทษไปแล้ว
ใช่ครับผมก็ตั้งแต่เขาประกาศว่าจะมีบทลงโทษผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ที่ผมจะเตรียมก็เป็นทุกคนน่าจะรู้จักนะครับผมเป็นพี่โตครับผม
โดนเลย
เป็นคนหน้าคล้ายพี่โตนะครับผม
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โอเคได้ครับผมเนื่องจากมินเป็นผู้แพ้แล้วก็ต้องโดนลงโทษนะทุกคน
แต่โดยดี
มา
Det här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och
มันจำท่าโค้งด้วยนะ
วันนี้ก็จะเป็นงานเป็นการกันนิดนึงนะครับผมซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูกันเนี่ยน่าจะได้ความรู้กันนะครับ
วันนี้เป็น mission เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับเรื่องการจราจรหรือว่าการขับรถนะครับผมเดี๋ยวเราไปข้อ
อ่า
ดู
แรกกันเลยดีกว่าเนาะ
ไปครับผม
let's go สัญลักษณ์นี้น่าจะเป็น ให้ drift หรือเปล่า
เหยียบเบรกเหยียบเบรกแล้วหมุน
<laughs>
เหยียบเบรกแล้วแบบ drift แบบลงเขาอากินะ
<laughs> น่ามีในใจเหรอมีในใจอยู่
ผม ข้างหน้าน่าจะแบบมีทางเบี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
ขอบใจสำหรับความรู้
<laughs> ไอคือไม่รู้อะไรมาก่อนเลย
ไม่รู้เลย
ไม่เคยมองกฎจราจร
<laughs>
น่าจะระวังทางโค้งข้างหน้าครับ
มินว่าแบบทางแบบ กดนี่กดนะก็ได้ <laughs> ไม่ดัง น่าจะแบบมีทางเบี่ยงอะครับ
อาจจะแบบว่ามันโค้ง
ใช่โค้งประมาณ
มันโค้งสองรอบ
ใช่ประมาณนั้นครับ
โค้งคนละฝั่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ของไอซ์จะมีโค้งเล็กๆสักสองโค้งบ้างครับ ไม่เป็นไรครับผมข้อนี้ก็อาจจะ advance ไปหน่อยเราไม่ค่อยได้ไปไหนมาก
อ่า
ใช่ใช่
อาจจะยังไม่ชิน
ใช่
ไม่ได้ไปวิ่งร้อยโค้งในห้องสอนใช่ไหม
ใช่ใช่นะครับผมไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่ข้อ2แล้วกันครับ
<laughs> อืม
มีกิ่งไม้ข้างหน้า
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังรถทางขวาเนี่ยมีทางรถ
อ่า
อื ม มาลุ้นกันว่าเราจะได้แบบเป็นป้ายแบบไหนเราจะรู้กันหรือเปล่าอย่างนี้มาลุ้นกันครับผม <laughs>
ไอ้ว่ามันน่าจะเป็น
หน้าคน
มีสะพาน
หน้าคนแล้วก็คิว
เดี๋ยว
สะพานจะยกอะไรอย่างงี้
เออเออสะพานนายกเหมือนสะพานพุทธ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับผมของไอก็ขอตอบว่าเป็นทางนี้มันมีสะพานที่จะยกขึ้นครับผมประมาณนั้น
ถูกต้องค่ะ
อืม
ไปซ้ายไปขวาก็ได้อะไรอย่างงี้ป่าวะ ของไอคิดว่าน่าจะเป็นแบบ
เออแต่แบบ
มีทางแยก
เลือกซ้ายเลือกขวา เออใช่ใช่ใช่เป็น feel นั้น
น่ามีทางเบี่ยงซ้ายขวาครับ
โอ้
Wow.
ตอนนี้เราก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะทุกคนก็ไปเลย หืม โอ้โห เอาใหม่
นี่หิวชัยชนะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอาใหม่เอาใหม่
ยอมไม่ได้ต่อยิงฉุบดีกว่า
ได้
โอ้โห
ผมขอตอบว่ามันคือมีทางลูกระนาดหรือเปล่าครับ
นี่
โว้
เสียใจด้วยว่ะเพื่อน